สวัสดีครับวันนี้กับพบกับผมกับช่อง topstory เช่นเคยครับวันนี้ กลับมารายการกับลุงหมีพาเล่นอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวตัว skill ธนูของ เป็นห้าดาวทั้งหมดนะครับก็จะมาลองดูครับว่าห้าดาวตอนนี้มันมีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับว่าแต่ละอาชีพมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นหรือว่ามันเก่งขึ้นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวเนื้อหาของ skill กันได้เลยนะครับโอเคครับก็อันนี้จะเป็นตัวธนูหมีที่ที่เชิญมาเป็นสายหนึ่งครับก็ตัวนี้จะเป็นสายหนึ่งทั้งหมดเลยครับแล้วก็อันเนี้ย อ่า skill ของมันนะครับก็คือเรียกหมีมาแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนใหม่แล้วครับก็คือต่อจากตอนแรกสามดาวเมื่อก่อนนะครับไอ้ตรงเนี้ยอ่านำสัตว์เลี้ยงและลด cooldown ออกอะไรเนี่ยสองวินั่นคือมันเป็นลด cooldown นะครับจากเมื่อก่อนปกติมัน คือสามารถอ่าเขาเรียกอะไรพอสัตว์เลี้ยงเรียกออกมาเนี่ยมันจะไม่มีวันตายมันจะถ้าเกิดมันอยู่มันก็อยู่ได้นานตลอดแต่ตอนนี้เขาแก้ bug มาแล้วครับก็คือแบบว่ามันจะไม่อมตะแล้วคือแบบว่าเรียกออกมาปุ๊บถ้าหมดหมดเวลาปุ๊บมันก็จะหายไปอะไรประมาณนี้ครับก็ตอนนี้มันเปลี่ยน bug เพราะมันแก้มานะครับ แล้วก็ตอนนี้ที่แก้ใหม่ขึ้นมาก็คือสี่ดาวนะครับตอนนี้การโจมตีพลังของพวกสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นหมีหรือเป็นหมาเนี่ยคือได้รับพลังชีวิตพลังโจมตีพลังป้องกันเนี่ยของของตัวเจ้าของครับของนักธนูตัวหลักอ่ะไปให้สืบทอดไปให้สุนัขด้วยนะครับหรือของหมีด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการปรับใหม่ที่ค่อนข้างดีครับ ส่วนห้าดาวนะครับก็คือความเร็วโจมตีจะเป็นไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นหมีหรือว่าเป็นหมาคือทำให้ความเร็วโจมตีเร็วขึ้นนะครับ ยิ่งตัวเราโจมตีเร็วขึ้นแล้วก็ ตัวหมาอะไรพวกนี้มันก็จะโจมตีเร็วเท่าเท่ากันเลยครับก็คือว่าเป็นการสืบทอด status จากจากคนสู่หมาได้ดีขึ้นครับก็เป็นตัวที่ค่อนข้าง meta อยู่ตอนนี้คือสามารถจะเอาไปแทงก็ได้หรือว่าจะทำ damage ก็ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดู skill กันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องการเชิญหมีมานะครับหมีก็จะแบบครับจะโจมตีติดคิแล้วก็ตีเร็วกว่าปกติหน่อยนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับเพราะว่ามันเป็นสายอัญเชิญมันจะเก่งอยู่ที่หมานะครับโอเคครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นธนูหมาสายสองทั้งหมดนะครับก็อันนี้ปกติอันนี้ skill หนึ่งดาวกับสองดาวนี่เหมือนเดิมครับ รู้สึกว่าสามดาวรอบนี้จะมีการปรับเปลี่ยนครับตรงสายนี้ก็คือเหมือนเหมือนกันครับเหมือนหมาได้รับการโจมตี critical เพิ่มขึ้นสี่สิบแล้วก็หมีโอกาสสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ทำให้โอกาสตีติดคิ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้ถ้าถ้าไปเลือกเราเลือกมันเป็นหมีมันก็ทำให้ตรงนี้มันกลายแบบติดมันงง หนึ่งจุดห้า วินะฮะแต่ถ้าเลือกหมาก็คือหมาโจมตีอัตรา critical เพิ่มขึ้นสี่สิบครับ ส่วนสี่ดาวตอนนี้ก็คือแบบว่าอันเนี้ย ยิ่งเราใช้ skill ธนูที่มันเรียกออกหมามาเมื่อไหร่เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ละครั้งเนี่ยคือ มันจะมา stack ยิ่งเราเขาเรียกอะไร stack หมาได้มากขึ้นเท่าไหร่ก็คือหมามันจะโจมตีแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้งานต่อเนื่องสามครั้งอะไรประมาณนี้นะครับก็คือมันยิ่ง stack ขึ้นเรื่อยหมาหมาก็จะตีแรงขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ไป up สายทางหนึ่งดีกว่านะครับตอนสี่ดาวเนี่ย คือสี่ดาวหมาไม่หมามันจะสืบทอด status ครับทำให้หมามันโหดกว่า ส่วนห้าดาวตรงนี้ก็คือหมาหมาที่โจมตีเนี่ย มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนความเสียหายบางส่วนอ่ะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือของ Attack ครับที่หมาโจมตีเนี่ย มันจะฮิวตัวเองอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยถ้าเป็นหมีก็เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวเราไปลอง test skill ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ฮิวก่อนนะ อันนี้ผมใส่การ์ดเงาครับมามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเนี่ยหมาจะกัด สายเนี้ยมันจะกัดช้านะครับถ้าเราไปอัพสายหนึ่งหนึ่งจริงๆหมาเนี่ยแนะนำให้อัพสองสองแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะครับ มันจะเป็นหมาสายตีนะครับแต่ถ้าเนี่ยถ้าเกิดหมาสายฮิวเนี่ยหมามันกัดแล้วมันก็จะฮิวตัวเองไปด้วยก็คือทำให้หมาเอามาแทงได้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นตัวธนูห้าดอกครับคือยิงรัวห้านัดครับก็อันนี้ผมจะอัพสายหนึ่งล้วนๆเลยนะครับก็อันนี้อพออัพสองดาวก็คือยิงออกเป็นเป็นแปดดอกนะครับแล้วก็ลด cooldown ทำให้ยิงบ่อยขึ้น แล้วก็อันนี้ครับเนี่ยไอ้ skill เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรเหมือน snapshot ครับยิงจากอันนึงไปอีกเป้าหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับก็คือกระจายเด้งเพิ่มมากขึ้นครับ ส่วนอันนี้พอเพิ่มขึ้นเป็นห้าดาวก็คือทำให้การโจมตีปกตินะครับมันทำให้เขาเรียกว่าไงอ่ะกลายเป็นธนูลูกลูกธนูสายฟ้าอะไรประมาณนี้ครับรวมกับสายเซตอันนี้ไปด้วยเซตของมันเองเซต ranger มืดก็คือทำให้ยิงรัวเนี่ยมัน skill เพิ่มขึ้นอีกประมาณนี้ครับ เราสามารถดูได้ครับว่าตัวนี้ควรใส่ gem อะไรครับ gem ที่แนะนำก็คือแบบพวกโจมตีวิสุเพิ่มขึ้นแสดงว่าจะเป็นสายเจาะเกราะอะไรประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูครับว่าตัว skill มีอะไรไงบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดใช้ skill ก่อน นี่ครับเห็นไหมมัน skill มันจะเป็น skill สายฟ้าแล้วมันตัวไหนที่มันโดน skill อ่ะมันก็จะซอยไปรวมด้วยกันหมดเลยครับเนี่ยปับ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 เนี่ยประมาณนี้ครับ ก็คือมันจะมีระยะด้วยครับไม่ใช่ว่าไปไกลขนาดนั้นฮะ นี่นะครับก็คือเป็นยิงธนูสายฟ้าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับ ก็จากสี่ดาวขึ้นมาพอเพิ่มขึ้นเป็นห้าดาวก็คือทำให้ตัวเองมันยิงติดสายฟ้ามากขึ้นก็คือสามารถทำให้สร้าง damage ได้มากขึ้นครับ สามารถใส่ gem คิ gem คิ damage แล้วก็ gem สายฟ้าลงไปได้นะครับเนี่ย มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือแบบพอมันยิงไปตัวหนึ่งแล้วถ้าเกิดอีกตัวหนึ่งมันไกลเกินมันก็ยิงไปไม่ถึงนะครับ เนี่ยโอเคครับก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับก็อันนี้จะเป็นธนูห้าดอกสายอัพสองทั้งหมดนะครับก็เรามาดู skill นะครับก็อันนี้จะเหมือนเดิมก็เป็นมี critical พื้นฐานเพิ่มขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะยิงเพิ่มขึ้นสามช่อง แล้วก็สี่ดาวนะครับกระแทกเป้าหมาย ถอยหลังก็คือเป็นการ knockback ครับก็ยิงศัตรูแล้วก็ศัตรูจะเด้งถอยหลังไปนะครับ ส่วนห้าดาวนี่ค่อนข้างดีครับคือการโจมตีพื้นฐานแต่ละครั้งมีการซ้อโจมตีบริสุทธิ์คือโจมตีสุทธินั่นเองครับคือโจมตีเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้โจมตีเหมือนคล้ายๆเจาะเกราะแต่ที่ผมบอกครับสูงสุดก็คือ stack ได้ยี่สิบ ยี่สิบครั้งนะครับแล้วประมาณนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดู skill ครับว่า skill เป็นยังไงบ้างครับ นี่ครับจะเห็นได้เลยว่ายิงติดคีบ่อยยิงคีทุกดอกครับแล้วก็เขาเรียกว่าไงอ่ะมันจะ stack stack ได้เยอะขึ้นด้วยครับประมาณเนี้ยปับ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 แต่มันเป็นเป้าหมายเดียวครับยังไงก็ ถ้าจะเล่นสายเนี้ยมันต้องเล่นสลับไปสลับมาเพราะว่าเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรเพิ่มเพิ่มการ stack มากขึ้นครับเนี่ยเห็นไหมมันจะยิงครับเป้าหมายเดียวทำให้แบบว่าเคลียร์มอนช้านะครับเนี่ย โอเคครับก็ ประมาณนี้นะครับตัวนี้ครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสายเร็วจีนะครับเป็นสายอัพหนึ่งทั้งหมดครับก็อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ปรับ patch ใหม่มาจะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับก็ ตรงนี้ผมจะแก้ไขนิดนึงครับจากคราวที่แล้วก็คือแบบว่า อันเนี้ยสายเนี้ยที่ผมบอกว่ามันจะเป็นสายที่ผสมจะจะดีกว่าเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้ว่าอัพอัพแบบไหนจะดีกว่านะครับก็จริงๆให้อัพเป็นสายสองสองแล้วก็อัพ สองหมดเลยจะง่ายกว่าครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกันครับ ก็จริงๆเนี่ยหนึ่งถึงสี่เนี่ยมันก็ใช้ได้แต่ตรงนี้เปลี่ยนนะครับ เพิ่มความเสียหายต่อบอส อันนี้ไม่ใช่นะครับ จริงๆมันจะเป็นมอน elite มากกว่านะครับ ตรงนี้ที่เขาลองลองกันรู้สึกว่าบอสมันไม่ได้ตีแรงขึ้น แต่เราไปตีบอล elite แรงขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะอัพหนึ่งแล้วก็อัพสองรัวๆประมาณนี้ครับ ประมาณนี้จะค่อนข้างดีกว่านะครับ คือมันจะยิงหลายๆเป้ามากกว่า ส่วนตรงห้าดาวครับที่เพิ่มมาหลังจากที่เราดูสี่ดาวมานะครับ ก็คือ จากการยิงปกตินะครับ จะกลายเป็นการยิงศรน้ำแข็งก็คือยิงยิง damage ธาตุครับ น้ำแข็งก็คือทำให้ศัตรูนะครับความเร็วลดลงนะฮะ แล้วก็พลังโจมตี ลดด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ความเสียหายน้ำแข็งเพิ่มถึง สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะโบนัสห้าเท่านะครับ ก็คือยิ่งยิงซ้อนรัวๆครับทำให้ซ้อนได้ถึง สามสิบ ครั้งครับ ก็คือ stack ได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปลองดู skill ศรน้ำแข็งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ยิงออกมาไปศรน้ำแข็งครับ เห็นไหมฮะ ศรน้ำแข็งส่วนใหญ่ถ้าห้าดาวเขาจะอัพศรน้ำแข็งครับ จริงๆอีกสายหนึ่งก็ใช้ได้ แต่ว่าเนื่องจากอีกสายหนึ่งมันค่อนข้างโหด เพราะว่ามันจะหัก เอช พี ตัวเองครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกคลิปหนึ่งอีกทีหลังครับ ก็ประมาณนี้ครับ ยิงแล้วก็ติดน้ำแข็งเฉยๆครับ ไม่มีอะไรพิเศษครับ นี่ครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นสายเร็วจีที่อัพสองทั้งหมดนะครับ ก็อ่าอันนี้ skill มันจะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับเนี่ยหนึ่งอ่าหนึ่งดาวสองดาวเนี่ยสองดาวคือเพิ่ม critical ก็คือแบบว่าเมื่อเราใช้เร็วจีนะครับ ความอัตรา critical ก็คือยิงติดคริเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าส่วนใหญ่เขาจะอัพสายนี้กันครับ แล้วก็เขาจะอัพอ่าสอง สองนะครับ แล้วก็อันเนี้ยตรงสามเนี่ยเขาจะ อ่าใช้อัพใช้อัพสองกันหมดเลยก็ได้ครับ จริงๆสายสองหมดเลยก็จะเล่นง่ายกว่าครับ ก็คือพอเราเข้าเป้าตรงเนี้ยคือเรายืนยิงตรงไหนก็คือสามารถไปได้ทั่ว map ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ ส่วนห้าดาวเนี่ย อ่าถ้าเกิดถ้าจะเล่นแบบว่าฟาร์มเยอะๆเนี่ย เราพยายามเปลี่ยนห้าดาวเป็นเป็นเป็นฝั่งเลขหนึ่งดีกว่า เพราะว่าการสังเวยชีวิต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออชีวิตของเราอ่ะมันจะเพิ่มมันจะเพิ่มความเสียหาย critical ก็จริงแต่อยู่ๆมันจะตายบ่อยมากเพราะว่าเลือดมันลดลดค่อนข้างเยอะก็คือเราเรา fight ทีนึงเนี่ยเลือดมันก็หายไปทีนึงหายไปทีนึงถือว่าค่อนข้างแรงครับ อันเนี้ย มันยิงแรงด้วยแต่ว่าก็เสี่ยงตายครับประมาณนี้เหมาะกับ พี วี พี มากกว่าครับห้าดาวนะฮะโอเค เดี๋ยวไปลองดู skill ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่นะฮะ พอกดใช้มันจะตีเห็นนะอยู่ตรงไหนก็จะตีโดนหมดครับ แล้วก็ จากเลือดเมื่อกี้แสนสองครับเหลือเจ็ดหมื่นกว่าครับเนี่ย คือมันยิงมันยิงได้ไกลอยู่แล้ว แล้วก็มันไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มาสังเวยเลือดตัวเองครับ มันทำให้ตัวเองตายง่ายครับเนี่ย เนี่ยฮะพอกดเสร็จปุ๊บเลือดตัวเองหายเลยครับเนี่ย เราต้องคอยฮิวให้มันต้องต้องมีพระหรือมีอะไรมาให้นะ ถ้าเกิดเล่นสายนี้นะเนี่ย แต่ว่าสังเกตได้เลยว่า crit damage มันแรงขึ้นครับเนี่ยยิงทีเป็นแสนสองแสนสามเลยครับ ก็ถือว่า แรงมากเหมือนกันครับเนี่ยจากปกติยิงสองหมื่นแต่ยิงเป็นแสนเป็นยิงเป็นแสนเลยนะครับ ก็ลองดูได้นะครับโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นพิษสายอัพหนึ่งหมดเลยนะครับก็อย่างที่ดูนะครับมันจะไม่มีอะไรเพิ่มเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งถึงสี่ดาวจะเหมือนเดิมมันหมดเลยนะครับก็คือแบบว่าอ่าเป็นพิษที่ยิงแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ความเร็วโจมตีแล้วก็สามดาวเป็นระยะเป็นแรงแปดคูณสองนะครับพื้นที่ก็ค่อนข้างกว้างนะครับก็คือเหมาะกับการฟาร์มตรงนี้นะฮะ ส่วนสี่ดาวก็คือพิษสามารถซ้อนทับได้ถึงสามชั้นครับแล้วก็ห้าดาวที่เพิ่มขึ้นมาก็คือพิษเวลาเวลา monster เป้าหมายตายมันจะกลายเป็นระเบิดเหมือนระเบิดพิษอะไรประมาณนี้นะครับก็คืออ่าเป็นกายภาพอ่าบวกอีกสามร้อยแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบของความเสียหายธาตุนะครับคือเป็นความเสียหายธาตุพิษอะไรประมาณนี้ครับถ้าใส่ชุด เซตที่เพิ่มธาตุก็สามารถ boost damage ได้อีกตรงนี้นะครับโอเคครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดู skill ครับว่า skill มียังไงบ้างนะครับโอเค นี่ครับจะเห็นได้เลยว่าติดพิษสองตัวนะครับนี่แต่ว่าพิษมันไม่ติดคีครับเพราะเราไม่ได้อัพสายคีมานะครับก็เป็นสายหนึ่งนะฮะนี่ แต่ลองดูแต่เวลาถ้าติดพิษมันระเบิดนะเราลองลองลองดูว่ามันติดพิษแล้วจะเป็นยังไงนะฮะ พอมันติดพิษแล้วถ้าเกิด monster มันระเบิดรู้สึกว่ามันจะระเบิดให้ดูนะฮะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ อยู่ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย นี่ครับมันจะเป็นระเบิดวงกว้างเมื่อกี้ครับเนี่ย นี่ครับมันจะเป็นแก๊สพิษตรงนี้ถ้าเกิดมี monster โดนลุมอยู่เงี้ย ก็จะระเบิดติดรอบๆด้วยแต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยแนะนำจะใช้สักเท่าไหร่นะเพราะว่า มันวงวงค่อนข้างแคบแล้วก็เลยคนไม่ค่อยนิยมใช้นะครับโอเคครับพิษก็สายหนึ่งก็น่าจะมีประมาณนี้ครับโอเคครับก็อันนี้จะเป็นตัวธนูพิษนะครับก็คืออันนี้จะเป็นสายสองทั้งหมดนะครับก็คืออันนี้ผมจะอัพสองยาวๆเลยครับก็จากที่เพื่อนๆดูมาก็คือไอ้ skill หนึ่งถึงสี่เนี่ยผมพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill ขั้นห้าเลยครับ ก็คือขั้นห้าเนี่ยมันจะทำให้โอกาสติดพิษ damage critical พิษเนี่ยมันความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองครับนอกนั้นก็เหมือนเดิมคือตัวพิษเนี่ย มันค่อนข้าง meta อยู่แล้วคือมันมันยิง damage มาค่อนข้างมาตั้งแต่สี่ดาวอยู่แล้วครับก็คือ คือตัวพิษมันอะ damage มันแรงอยู่แล้วนะครับประมาณนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็คือทำให้ความเสียหายติดคิเนี่ยมันแรงขึ้นเฉยๆนะครับอันนี้ผมเอาการ์ดพิษออกครับเพื่อให้ ดูว่ามันแรงแค่ไหนนะฮะโอเค นี่นะฮะ เห็นติดพิษระเบิดทีประมาณแสนหนึ่งฮะเนี่ย ประมาณวิหนึ่งประมาณสองแสนนะครับก็คือประมาณว่าเอาง่ายๆครับมันติดพิษอ่ะมันยิงประมาณสองแสนครับเนี่ยปรับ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 วิละสองแสนเพราะว่ามันระเบิด ศูนย์จุดห้า วิระเบิดครั้งหนึ่งครับ ก็ถือเป็นตัวหนึ่งที่ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะฮะโอเคครับก็ห้าดาวตัวนี้ของพิษก็ยังเป็นยังคงเป็น meta อยู่แต่ก็ตอนนี้คนก็นิยมไปเล่นสายอื่นเยอะนะครับก็ลองดูได้ครับ พิษตอนนี้ก็เอ่อไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่แต่ก็ยังได้อยู่นะตัวมันก็ยังโอเคอยู่นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับตัวพิษโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นพัดให้อัพสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับก็อันนี้อย่างที่ผมบอกครับเนี่ยถ้าอัพสายหนึ่งหมดเลยเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มรัศมีรัศมีแล้วก็คือทำให้ยิงกว้างขึ้นแล้วก็อ่า damage กายภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนอันนี้พอสามดาวนะครับคือโจมตีพื้นฐานเนี่ยเอ่อมีค่า critical พื้นฐานเพิ่มมากขึ้นครับเนี่ยมันอัพสายเนี่ยมันจะอัพไปอัพมาเดี๋ยวผมจะทิ้งอ่าเขาเรียกอะไรอะทิปท้ายคลิปของตัวสายพัดแล้วกันไว้ตอนท้ายนะครับ ส่วนสี่ดาวก็คือเนี่ยคือเราใส่ตัวเองเนี่ยคือยิ่งเรายิงติดคิหรือว่าเขาเรียกอะไรมันทำให้ตัวเองอ่ะ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ damage เพิ่มขึ้นด้วยครับเนี่ยการโจมตีเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ครับสูงสุดถึงห้าสิบครั้งก็แสดงว่าบวกโจมตีถึงห้าถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีเวลาระยะเวลาถึงสามสิบวิครับก็คือเหมือนเพิ่ม damage buff ถึงสามสิบ สามสิบวิประมาณนี้ครับ ส่วนห้าดาวก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับก็คือการ ในการชาร์จขยายออกไปเนี่ย ศูนย์จุดห้า วิคือมันจะยิงกระจายมากขึ้นแล้วก็ไอ้การยิงกระจายเนี่ยมันจะทำให้เอ่อความเสียหายกายภาพอะเพิ่มมากขึ้นประมาณนี้ครับก็คือเหมาะกับสายควาสายฟาร์มนะครับโอเค เดี๋ยวลองลองดู skill ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะเนี่ย เนี่ยครับจะเห็นได้เลยว่าปกติเมื่อกี้มันจะเป็นวงมันจะเป็นอีกอีกแบบหนึ่งจะเป็นวงแคบนะวงนี้จะเป็นค่อนข้างกว้างครับเนี่ยมันจะยิงสายเนี่ยมันจะยิงกว้างมากครับเดี๋ยวลองดูนะฮะเนี่ย ปรับปรับปรับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นสายประมาณนี้ครับเนี่ยทำให้มันยิงกว้างแล้วก็สามารถฟาร์มง่ายถ้าเกิด damage เราถึงมันก็ยิงแป๊บเดียวก็ตายครับ ปรับปรับนะฮะประมาณนี้นะครับก็ลองดูครับตัวพัดก็เป็นแบบนี้นะครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นสอน skill สอนหลายชั้นนะครับก็เดี๋ยวผมจะโชว์ skill ขั้นห้าของอันนี้เป็นสายสองสองสองนะฮะ อันนี้นะครับนี่สายสองสองสองหมดเลยครับก็คือไอ้ skill อันสุดท้ายนะครับก็คือจะยิงออกไปปุ๊บแล้วก็จะเป็นเส้นตรงกลางนะครับอันนี้ที่ผมใช้สองครับเนี่ยมีโอกาสโจมตีปกติก็คือยิงปกติปุ๊บมันจะติดติดออกมาอีกครั้งหนึ่งประมาณนี้ครับเนี่ยแล้วก็ การอัพประทางเนี่ยทางซ้ายเป็นเป็นหนึ่งอันหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะให้โจมตีเป้าหมายแต่ละครั้งเนี่ยทำให้โจมตีของตัวเองครับเพิ่มขึ้นสองครั้งก็คือแบบว่าเขาเรียกอะไรเพิ่ม damage ของตัวเองอีก สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดห้าสิบครั้งอะไรประมาณนี้ครับก็ลองดูได้โอเคเดี๋ยวเราไปลอง test skill ครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเค นี่ครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นลูกธนูลูกใหญ่เห็นไหมครับที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้ มันจะทำให้ยิงแรงขึ้นประมาณนี้นะฮะเนี่ยทำให้ damage ตรงกลางอ่ะมันแรงขึ้นครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น skill ของตัวพัดนะครับก็อย่างที่ผมเห็นที่เอ่อเป็นที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็จะเป็นเซตนี้ที่ผมเล่นอยู่แล้วถือว่าค่อนข้างทำ damage ได้ดีแล้วก็บวกกับการพ่นไฟนะครับ แล้วก็อันนี้ที่สำคัญครับก่อนเพื่อนๆจะเปลี่ยน skill อ่ะเพื่อนๆมาลองดูตรงนี้ได้ครับก็เนี่ยไอการเลือก skill แรกเนี่ยครับมันมีผลนะฮะมันสามารถเปลี่ยนเลือกได้สมมติผมเลือกฝั่งนี้ครับก็คือพอใช้ อ่าอันแรกเนี่ยมันทำให้ศัตรูกระเด็นมากขึ้น ส่วนอันสามนะครับก็คือไอ้ skill พอสามดาวตรงนี้ครับก็คือพื้นฐานอ่ะมีโอกาสโจมตีซ้ำคือยิงธรรมดาไปอ่ะทำให้ศัตรูมันโอกาสยิงติดออกมาอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับก็คือมันจะใช้ skill auto ประมาณนั้นนะครับ ส่วนเนี่ยแล้วแต่แต่ตรงนี้มันก็จะไม่เปลี่ยนนะครับตรงสี่ดาวกับห้าดาวตรงนี้จะไม่เปลี่ยนแล้ว เรามาดูอีกสายหนึ่งนะครับอีกสายหนึ่งเช่นถ้าอัพด้านซ้ายนะครับก็เนี่ยถ้าอัพด้านซ้ายตรงหนึ่งดาวตรงเนี้ย การโจมตีก็จะเพิ่มอีกหนึ่งครั้งก็คือปกติมันจะยิงไปออกไปไปกี่รอบใช่ไหมครับมันก็จะเพิ่มไปอีกหนึ่งรอบประมาณนี้ครับหรือว่าถ้าเปลี่ยนฝั่งนี้ก็คือเพิ่มระยะยิงสองช่องเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมข้าง skill ข้างล่างก็เปลี่ยนได้อีกเห็นไหมครับ skill สองช่องปุ๊บใช่ไหมครับมันก็คือสามารถเอ่อเพิ่มมุมพัดมุมกว้างเนี่ยทำให้ยิงยิงไกลขึ้นอีกสองช่องอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยและ skill สามมันก็เปลี่ยนด้วยครับเพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วก็ถ้าเกิดอยากได้อัตราคีเพิ่มขึ้นสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับเนี่ยมันสามารถสลับไปสลับมาได้นะครับก็เป็นอีกทิปหนึ่งสำหรับเพื่อนๆจะลองเล่นดูนะฮะเนี่ย เราสามารถเลือกสลับซ้ายขวาได้ตลอดครับเนี่ยมันจะมี skill หลากหลายครับเนี่ยเพื่อนเพื่อนๆเรามาลองดูนะครับเนี่ยโจมตีเป้าหมายหลายเป้าจะเพิ่มโจมตีนะครับเนี่ย เนี่ยประมาณนี้ลองลองปรับไปแล้วปรับเปลี่ยนดูนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะลองเล่นดูจริงๆก็ให้ลองดูทีละสายเลยก็ได้ครับว่าสายไหนมันดีกว่า หรือว่าสายไหนเพิ่มมากกว่าครับ ส่วนห้าดาวที่ผมจะให้ดูก็คืออันนี้นะฮะเนี่ย ก็คือถ้าอันนี้คือมันยิงเส้นตรงปกติมันจะยิงกว้างวงกว้างไปใช่ไหมแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนลูกศรลูกใหญ่ตรงกลางอันนึงทำให้ damage เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือเอ่อถ้าเป็นฝั่งซ้ายนะก็คือ damage สองหลายชั้นเนี่ยมันจะแรงมากขึ้นนะก็จะเป็นทิปประมาณนี้นะครับที่ผมมาเสริมให้ท้ายคลิปโอเคครับ โอเคครับก็คลิปอันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Top Story นะครับแล้วก็เจอกันใหม่กับลุงหมีพาเล่นนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากสนับสนุนครับช่องนะครับก็สามารถกด Super Thanks ใต้คลิปได้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ